เสียง เสียงเป็นคลื่นกลชนิดหนึ่ง เพราะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ และเสียงเป็นคลื่นตามยาวด้วย เพราะว่าอนุภาคของตัวกลางมีการสั่นในทิศทางขนานกับการเคลื่อนที่ของคลื่น ความถี่ธรรมชาติ วัตถุทุกชนิดจะมีความถี่เป็นของตนเองอยู่แล้ว เราจะเรียกความถี่นั้นว่าความถี่ธรรมชาติ การสั่นพ้อง เกิดจากการที่วัตถุนั้นถูกกระตุ้นด้วยแรงที่มีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของวัตถุนั้นๆ ทำให้เกิดการสั่นอย่างรุนแรง ทำให้เกิดเสียงที่ชัดเจน
แก้วแรกมีน้ำน้อยเมื่อลูบจนเกิดเสียงแล้ว พบว่ามีความถี่ประมาณ 1,100 เฮิรตซ์ แก้วที่สองเติมน้ำเพิ่มขึ้นจากแก้วแรกเมื่อลูบจนเกิดเสียงแล้ว พบว่ามีความถี่ประมาณ 1,070 เฮิรตซ์ แก้วที่สามเติมน้ำเพิ่มขึ้นจากแก้วที่สองเมื่อลูบจนเกิดเสียงแล้ว พบว่ามีความถี่ประมาณ 1,050 เฮิรตซ์ แก้วที่สี่เติมน้ำเพิ่มขึ้นจากแก้วที่สามเมื่อลูบจนเกิดเสียงแล้ว พบว่ามีความถี่ประมาณ 860 เฮิรตซ์ แก้วที่ห้าเติมน้ำเพิ่มขึ้นจากแก้วที่สี่เมื่อลูบจนเกิดเสียงแล้ว พบว่ามีความถี่ประมาณ 800 เฮิรตซ์
ทำไมเมื่อใส่น้ำในแก้วในปริมาณต่างๆ ที่มีมวลไม่เท่ากัน แล้วทำให้เกิดเสียงที่ต่างกัน จะสังเกตว่าเมื่อมีน้ำในแก้วน้อย เสียงที่ได้จากการลูบปากแก้วจะเป็นเสียงสูง เพราะเมื่อมีมวลน้อยแก้วจะสั่นได้ถี่ขึ้น จึงส่งผลให้เสียงที่ได้มีเสียงสูง มวลน้อยความถี่มากเสียงสูง และเมื่อมีน้ำในแก้วมาก เสียงที่ได้จากการลูบปากแก้วจะเป็นเสียงทุ้ม เพราะเมื่อมีมวลมากแก้วจะสั่นได้ถี่ลง จึงส่งผลให้เสียงที่ได้มีเสียงทุ้ม มวลมากความถี่น้อยเสียงต่ำ